ที่เป็นไปได้ ก็เพื่อไทยทำ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวเพื่อไทยที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ พี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร ที่ชมการปราศัยนี้อยู่ และพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ที่กำลังฟังการปราศัยของพรรคเพื่อไทย เตรียมพร้อมที่จะสนับสนุนพรรคเพื่อไทย เข้าไปเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล พี่น้องครับผมไม่ค่อยได้มาปราศัยหาเสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้ เพราะว่าทางพรรคเนี่ยเขามอบหมายให้ผมไปรณรงค์เรื่องประชามติ มาวันนี้ได้มาปราศัยกับพี่น้อง เขาก็บอกว่าเวทีปราศัยของพรรคเพื่อไทยนี่ พูดนโยบายกันตั้งแต่ พิธีกรโฆษกรายการ ยันไปจนถึงแคนดิเดตอันดับหนึ่ง พูดนโยบายทุกคนเพราะฉะนั้นให้ยกเว้นไว้สองคน พูดเฉพาะเรื่องการเมือง คือผมกับณัฐวุฒิใสเกื้อ ไม่ใช่ว่าผมไม่เข้าใจนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะครับเขามอบหมายแบบนี้ ผมก็จะมาวิเคราะห์การเมืองเพื่อประกอบการตัดสินใจของพี่น้อง ว่าจะ สมควรจะให้พรรคใดไปเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและสมควรจะให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป พี่น้องครับ การเมืองประเทศไทยวันนี้ มันก็คือความต่อเนื่องของการชักเขย่อทางการเมือง ระหว่างฝ่ายประชาธิปไตย กับฝ่ายที่ไม่เป็นประชาธิปไตย มันชักเขย่อกันอยู่อย่างนี้จนถึงวันนี้ก็ยังชักเขย่ออยู่ ลง เลือกตั้งก็ยังต้องไปลงประชามติจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่กันอยู่ พี่น้องครับ ในยี่สิบกว่าปีมานี้ เราผ่านการเมืองมาผมพูดยี่สิบกว่าปีภายในสองนาทีเท่านั้น สิบประมาณสิบสามปี เราอยู่กับการที่ พรรคฝ่ายประชาธิปไตยสู้กับพรรคที่สนับสนุนเผด็จการ ในช่วงนั้นคือพรรคไทยรักไทยสู้กับพรรคประชาธิปัตย์ ว่าจะไม่พูดถึงพรรคประชาธิปัตย์แล้วบังเอิญมันอยู่ในเหตุการณ์ ที่สู้กันอยู่สิบสามปีนั้นเนี่ย พรรคไทยรักไทยและมาพรรคพลังประชาชนพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งทุกครั้งส่วนพรรคประชาธิปัตย์ค่อยๆหายไปหายไปจนเหลือพรรคเล็กนิดเดียว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมามีการรัฐประหาร การเมืองก็มาอยู่ในบริบทของการ ยึดอำนาจปกครองแบบเผด็จการเต็มที่อยู่ห้าปีสืบทอดอำนาจอีกสี่ปีรวมเป็นเก้าปี พอพวกผู้นำคสช.เริ่มถอยออกไปเริ่มหมดอำนาจไป การเมืองก็เริ่ม ไม่ชัดเจนว่าเป็นการสืบทอดอำนาจหรือไม่สืบทอดอำนาจอย่างไรสลับขั้วกันไปสลับขั้วกันมา ข้ามมาเลยครับรัฐบาลพรรคเพื่อไทย มีนายกรัฐมนตรีสองคน ถูกล้มไปทั้งสองรัฐบาลถูกกระทำเมื่อก่อนโน้นเราถูกยุบพรรคไปสองครั้งนายกรัฐมนตรีถูกล้มไปสี่คนคราวหลังนี่อีกสองคนล้มรัฐบาลไปอีกนี่คือเราถูกกระทำถูกกระทำมาแล้ว ก็มาสู่การเมืองก่อนยุบสภา การเมืองก่อนยุบสภา คือการตั้งรัฐบาล เอ็ม โอ เอ พรรคประชาชนไปยกมือให้พรรคภูมิใจไทย แบบไม่ต้องเอาอะไร ผม ผมก็เตือน ผมอภิปรายในสภาเนี่ยผมเป็นคนเตือนใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีตอนนั้น เตือนบอกว่า ระวัง ไปทำแบบนี้ระวัง ระวังเรื่องที่หนึ่งคือจะเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับฝ่ายอนุรักษ์ และยากที่จะทำให้ประเทศไทยฟื้นเป็นเสรีประชาธิปไตย ข้อที่สองจะเกิดการสร้างบารมีของผู้นำไปคุ้มครองพวกตัวเองไปดูแลคดีที่เกี่ยวกับตัวเองหรือพรรคของตัวเอง ข้อที่สามจะเกิดการ แต่งตั้งโยกย้าย กันเยอะแยะไปหมด เพื่อเตรียมการเลือกตั้ง ใช้งบประมาณ เตรียมการเลือกตั้ง ข้อที่สี่ ผมเตือนไว้แล้ว บอกว่าที่ทำกันอยู่นั่นที่อ้างว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญสุดท้ายจะไม่ได้แก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นตามผมเตือนทุกข้อ เป็นตามผมเตือนทุกข้อครับที่บอกว่าต้องร่วมมือกับพรรคนี้ถึงจะแก้รัฐธรรมนูญได้ คนเขาบอกว่าความจริงอะคุณรู้อยู่แล้ว ร่วมกับพรรคนี้แก้รัฐธรรมนูญไม่ได้แต่ทำไมไปร่วมตอนนั้นบอกว่าให้เอาเพื่อไทยเอาชัยเกษมจะได้ยุบสภาเร็วๆไปเลย ให้รู้แล้วรู้รอดกันไป เขาไม่ให้พรรคเพื่อไทยเพราะพื้นที่มันทับซ้อนกับพรรคประชาชน ส่วนภูมิใจไทยเนี่ยพื้นที่มันไม่ทับซ้อนกันเหตุผลจริงๆไม่ใช่จะแก้รัฐธรรมนูญเหตุผลจริงๆคือรักษาผลประโยชน์ของพรรคตัวเอง เพราะฉะนั้นสรุปการเมือง ก่อนยุบสภา เป็นความผิดพลาดจากการตั้งรัฐบาล เอ็ม โอ เอ นี้ ก็คือสร้างความเข้มแข็งให้กับพรรคการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับพวก ทำให้การสร้างเสรีประชาประชาธิปไตยทำได้ยาก ฝ่ายอนุรักษ์นิยมจะสร้างเครือข่ายที่คืบคลานไปครอบงำทั้งสวและองค์กรอิสระ การทุจริตคอร์รัปชัน การตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันจะไม่เป็นกลางตรงไปตรงมาแต่จะเป็นไปโดยเพื่อประโยชน์ของพวกพ้องของตนเท่านั้น พอรัฐบาล เอ็ม โอ เอ สร้างความเสียหายกับประเทศชาติอย่างนี้แล้วเป็นยังไง มันก็เป็นเรื่องที่มวลชนที่สนับสนุนพรรค ส้มนั่น ก็รับไม่ได้ ประชาชนทั่วประเทศก็รับไม่ได้ ก็เป็นภาระแบก ติดหลังมาของสำหรับพรรคส้ม เข้าสู่การเลือกตั้งครั้งนี้ เข้าสู่การเลือกตั้งครั้งนี้แล้วปรากฏว่า นโยบายก็ไม่โดน นโยบายที่บอกว่าคิดได้สองร้อย สองร้อยนโยบายสามร้อยนโยบายผู้สมัครเองยังบอกว่าฟังแคนดิเดตไปพูดแล้วเขายังไม่เข้าใจจะอธิบายต่อยังไง พอนโยบายไม่โดนพี่น้องครับ นโยบายไม่โดนหันมาดูแคนดิเดต ก็คือเท้ง คนอื่นนี่ไม่ต้องพูดนะคนอื่นไปไปออกเวทีนี่แพ้เขาไปทีละเวทีทีละเวทีไปแล้ว เหลือเท้ง เท้งปรากฏว่า หาเสียงมาระยะหนึ่งแล้วไม่ปัง ไม่ปัง คะแนนนำ ตอนแรกคะแนนนำมาโอ้ยสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ยศชนันนี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก็ยศชนันเพิ่งมา มาวันนี้เขาก็ทำโพลวันนี้แล้วมันจะไปสู้กับเท้งได้ยังไงผ่านไปแป๊บเดียวครับพี่น้อง ผ่านไปแป๊บเดียวโพลมายศชนันจี้เข้ามาติดติดบางโพลยศชนันสลับมามานำเท้งไปแล้ว เพราะเท้งไม่ปังไง เท้งไม่ปัง นี่ได้ข่าวว่าวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าก็สองวันจากนี้ เขาจะเชิญพิธาทิมพิธากลับมา มาช่วยปราศัยให้เท้ง หวังว่าจะได้กระแสเหมือนคราวที่แล้วเอาพิธาเป็นนายก มันจะเป็นสองอย่างได้สองแบบ แบบที่หนึ่ง คือ เท้งแปก โทษโทษ แบบที่หนึ่งคือ พิธามาแล้วก็ยัง ไม่เด่นกว่าเท้งเท่าไหร่ แสดงว่าแสดงว่าพิธาแป๊ก กับอีกแบบหนึ่งคือพิธามาแล้วเด่นมากเลยโอ้โหคนบอกว่าชูมือให้เลยพิธาเด่นจริงๆเท้งก็ด้อยลงไป คนก็จะบอกว่าถ้าเลือกตั้งแบบนี้ รอพิธาเป็นนายกอีก เจ็ดแปด ปีข้างหน้าตอนพิธากลับมาช่วงนี้เท้งรอไปก่อน เมื่อเป็นอย่างนี้มันก็มามาสู่อะไรครับ นโยบายก็ไม่ปังแคนดิเดตก็ไม่ได้ ก็มาสู่การจุดประเด็นจุดกระแส เรื่องมีส้มไม่มีเทา มีส้มไม่มีเทานี่มันเป็นวาทกรรม มันเป็นวาทกรรมมันเป็นทางลัดมันเป็นหวังตัวช่วยเหมือนกันนาทีสุดท้ายแล้วก็มีกระแสมาว่ามีส้มไม่มีเราเลยคนละเฮละโลเลือก ในอดีตมันมีเหมือนกันครับ พรรคเทพพรรคมารประชาธิปไตยกับเผด็จการอันนั้นเขามีพื้นฐานรองรับ คราวนี้มีส้มไม่มีเทาหลักเกณฑ์คืออะไรก็ไม่รู้ หลักเกณฑ์อะไรคือเทา มีคนถ่ายรูปกับใครก็บอกว่าเทากันไปหมดอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปใครก็เทาได้หมด แต่สำคัญว่า มีส้มไม่มีเทาทำไปทำมาผู้สมัครส้มโดนจับ ความจริงคดียังไม่ถึงที่สุด คดียังไม่ถึงที่สุดเราบอกว่าเขาผิดเลยก็ไม่ได้ แต่แกนนำพรรคส้มเขาบอกว่าไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราถูกหาว่าเป็นเทา เลยให้เอาออกไปไปเปลี่ยนไปภูมิใจบอกว่าเราเอาผู้สมัครของเราออก ความจริงแล้ว พอเจอเหตุการณ์แบบนี้คนเขาก็เลยบอกว่าเอ้าในส้มก็มีเทาเหมือนกัน พอในส้มก็มีเทาเนี่ย มันก็เลยเลยกลายเป็น มีส้มไม่มีเทา มันจุดไม่ติด มันจุดไม่ติด ไปถึงการเลือกตั้งจะไม่มีกระแสบอกว่ามีส้มไม่มีเทาเพราะว่ามัน ไม่รู้ว่าเทาคืออะไรและส้มทำไมมีเทา ตอบไม่ได้ ผมฟังการหาเสียงของผู้สมัครพรรคส้มบางคนไปออกทีวี ใช้เวลาทั้งชั่วโมงอธิบายว่า พรรคเรามีมีเทาแล้วเราแก้ไขปัญหาอย่างไรไม่มีเวลาที่จะพูดเลยว่าจะจัดการกับเทาอย่างไรจะจัดการกับปัญหาประเทศชาติอย่างไร กลายเป็น ขว้างงูไม่พ้นคอ ปัญหานี้มันยังมีมีทำให้เกิดปัญหาต่อไปคือมันทำให้เกิดการ ลดการแข่งขันทางนโยบาย พี่น้องครับปัญหาประเทศนี่ มีเยอะแยะ มีเรื่องเศรษฐกิจมีเรื่องแรงงานมีเรื่องการศึกษามีเรื่องโลกร้อนมีเรื่อง เอ ไอ มีเรื่อง disruption นี่ผมพูดภาษาอังกฤษตามอาจารย์เชนไปก่อน ขออนุญาตไม่แปล รอไว้ให้ณัฐวุฒิมาแปล สังคมสูงวัยการทุจริตคอร์รัปชันกระบวนการยุติธรรม เรื่องเยอะแยะไปหมดรวมทั้งเรื่องกระบวนการ การตรวจสอบคอร์รัปชันเนี่ยต้องพูดกันเยอะ ไม่ใช่สรุปสั้นๆแค่ว่ามีเราไม่มีเทาแล้วทุกอย่างก็เลยไม่ได้คุยกันเลยประชาชนเสียโอกาสที่สุดในการเลือกตั้งครั้งนี้เพราะภัยจากความพยายามจุดกระแสอยู่แค่ว่ามีส้มไม่มีเทา พี่น้องครับ เมื่อ จุดกระแสไม่ติด มันก็กลับมาที่เขาก็ดูกันที่ นโยบายแคนดิเดต ผู้สมัคร มาอยู่ต่อหน้าผู้สมัครพรรคเพื่อไทยหลายคนต้องพูดถึงผู้สมัครหน่อย พรรคส้มเขามีปัญหาเรื่องการคัดตัวผู้สมัครคัดกรองผู้สมัครแต่ที่เขามีปัญหามากที่สุดคือผู้สมัครเขาพอได้เป็นสสไปแล้วได้เป็นโดยออนไลน์แล้วก็เป็นผู้แทนออนไลน์ไม่เลิกประชาชนพบไม่ได้ เพื่อไทยเราดีคัดผู้สมัครมามีความรู้มีความสามารถวันก่อนปราศัยบนเวทีพูดได้เป็นฉากๆแต่ที่สำคัญคือเราย้ำว่าเป็นผู้แทนราษฎรต้องใกล้ชิดประชาชนเข้าหาประชาชนและต้องเริ่มตั้งแต่การเป็นผู้สมัครและเขาทำกันทุกคน เพราะฉะนั้นวัดกันเรื่องผู้สมัครรับรองว่าพรรคเพื่อไทยไม่ด้อยกว่าส้มในหลายๆเขตเหนือกว่าพรรคส้มแน่นอน พี่น้องครับ นโยบายก็ไม่ปังแคนดิเดตก็ไม่ปังสสก็ไม่ไม่ใช่ว่าจะเด่น คราวก่อนพรรค ก้าวไกลได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่ง พรรคอื่นๆเขาบอกว่าไม่จับมือกับพรรค ก้าวไกล คราวนี้ พรรคประชาชนพรรคส้มแนวโน้มจะไม่ได้อันดับหนึ่งเพราะเป็นแบบนี้มันไม่ปังสักอย่างนี่จะไม่ได้อันดับหนึ่งแต่เป็นพรรคการเมืองที่ประกาศไม่ร่วมกับคนโน้นไม่จับกับคนนี้มากที่สุด แล้วแบบนี้ จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ยังไง เท้งจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ยังไงมีแต่บอกว่าไม่จับกับใครไม่จับกับใคร คราวนี้มันก็เหลือ สองพรรค พรรคประชาธิปัตย์นี่ผมพูดไปแล้วจบไปแล้ว ไม่ฟื้นแน่ละ ก็เหลือภูมิใจไทย กับเพื่อไทย ภูมิใจไทยมีปัญหายังไงครับ ภูมิใจไทย ไม่ค่อยหาเสียง ไม่ค่อยหาเสียง นายกรัฐมนตรีหรือแคนดิเดตของเขาไม่ค่อยพูดเรื่องนโยบาย นายก คนปัจจุบันแคนดิเดตนายกไม่ไปดีเบตกับใคร เพราะทีมงานบอกว่าท่านอย่าไปดีเบตยิ่งไปดีเบตเราจะยิ่งแพ้ ไม่พูดเรื่องนโยบาย อนุทินนี่ไปตลาดทำคลิปออกมาโฆษณาผมนึกว่าจะโฆษณาอะไร ไปแกไปเปลี่ยนฟิล์มโทรศัพท์ แล้วแกก็บอกว่าเฮ้ยดูให้ดีมองข้างๆอ่านออกหรือเปล่าเดี๋ยวภรรยาเห็น ไอ้นี่มันนโยบาย digital economy หรืออะไรก็ไม่รู้ ไม่พูดเรื่องนโยบายอื่นๆเลย เรื่องใหญ่ คือเรื่อง คดีสำคัญ มันหายไป ผมพูดในสภากันมาเยอะแล้วต่อมา มัน ถูกทำให้เบาลงเบาลง ใครๆก็รู้ ใครสั่งใครคดีเบาลง คนเขาก็รอดูกันมาตลอด รอดูว่า เอ๊สงสัยว่า รัฐมนตรีสองคนคือภูมิธรรมกับทวีเนี่ย จะโดนศาลเพิกถอนเพราะไปแทรกแซง ดี เอส ไอ ถ้าแทรกแซง ดี เอส ไอ ข้อมูลหลักฐานที่ ดี เอส ไอ ทำไว้ส่งไปกกต.คนเห็นกันทั่วบ้านทั่วเมือง ก็จะไม่มีความหมายเพราะมันถูกแทรกแซงโดยรัฐมนตรีสองคนนี้ เมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่า ภูมิธรรม กับทวีสอดส่องไม่แทรกแซง ดี เอส ไอ แม้แต่น้อย ทีนี้หลักฐานต่างๆที่ถ่ายคลิปมาว่าพรรคไหนบัญชาการคนไหนจ่ายเงินให้ใครเห็นกันไปทั่วประเทศแล้วมันก็มีน้ำหนักขึ้นมาทันที พี่น้องครับ อย่าให้รัฐบาลหน้าเข้าไปแล้ว เข้าไปเป่าคดีไปล้างไพ่คดีเหล่านี้ อย่าเด็ดขาด ให้ทำอย่างนั้นไม่ได้มันจะเสียหลักองค์กรอิสระเสียหลักกระบวนการยุติธรรมเสียหลักการตรวจสอบคอร์รัปชัน ถ้าจะหลีกเลี่ยงอันนั้น ทำยังไงครับ นายกรัฐมนตรีนี่ มันต้องเอาคนมีวิสัยทัศน์ อาจารย์เชน ไปไหนก็พูดเรื่องนโยบายพูดเรื่องวิสัยทัศน์เขาก็ไปถามแกบอกว่า จะไม่ร่วมกับใครบ้าง จะไม่เอากระทรวงไหนบ้างจะเอากระทรวงไหนบ้างแกก็บอกว่าพูดแบบนี้ไม่เอาแกจะคุยแต่เรื่องนโยบายเรื่องวิสัยทัศน์ ทีนี้แกก็ต้องไปทุกที่ผมฟังดูผมฟังดูแกพูดผมเคยฟังดูแกพูดเขามี ข้อความมาให้อ่าน ปรากฏว่าแกไม่ได้อ่านเลยนะ แกพูดปราศัยไปนี่แกคิดเอาคิดเอาดูหัวข้อเท่านั้นแล้วคิดเอาได้เหมือนกับเป็นนักการเมืองปราศัยมาแล้วเป็นร้อยๆครั้งปรากฏว่า อาจารย์เชนเป็นคนตั้งใจจริง จะเอาความรู้ประสบการณ์ที่มีมาความสำเร็จที่มีมา มารับใช้ประชาชนไม่ใช่รับใช้เฉพาะคนที่ร่างกายเสียสมองเสียแล้วให้กลับมาใช้ชีวิตดังเดิมได้เขากำลังจะมาใช้ความรู้ของเขาร่วมกับพรรคเพื่อไทยแก้ปัญหาประเทศทั้งประเทศให้ประเทศมันฟื้นให้มันเจริญก้าวหน้านี่คืออาจารย์เชน อาจารย์เชนจะมี มีปัญหาอยู่นิดหน่อยในการปราศัย คือแกไปพูดทีหลัง อนุสรณ์เอี่ยมสะอาดกับเต้นณัฐวุฒิ คนปราศัยบนเวทีแบบนี้นะครับพอคนหนึ่งพูดเฮเฮมันมันอีกคนจะมาพูดวิชาการนิ่มๆก็กลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวคนจะกลับบ้านหรือไงเลยต้องเฮไปด้วย ความจริงพูดเรื่องวิชาการพูดเรื่องนโยบาย แกก็เฮไปเฮไป คนก็บอกเอ้ยทำไมต้องเฮขนาดนี้ผมอธิบายให้เข้าใจว่านี่เดี๋ยวพอแกพูดวิสัยทัศน์วันนี้อาจารย์เชนจะพูดวิสัยทัศน์โดยเฉพาะแล้วก็จะไม่ต้องเฮเฮอะไรมากมายพี่น้องตั้งใจฟังส่วนอาการที่พูดแล้วส่งเสียงดังตอนปราตอนพูดตอนปราศัยพี่น้องไม่ต้องห่วงแก้ง่ายนิดเดียวให้แกเข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีเวลาแถลงนโยบายจะไม่มีการกระโชกโฮกฮากเลย พี่น้องครับ แม้จะเจอมรสุมทางการเมืองสารพัดมาตลอด พรรคเพื่อไทยก็อยู่มาได้ เพราะเรายืนหยัดอยู่หลักกับหลักการประชาธิปไตย เราให้ความสำคัญกับการจัดทำนโยบายและนำนโยบายไปปฏิบัติให้เกิดผล ดังที่เรียกกันว่าประชาธิปไตยกินได้ ในการเลือกตั้งครั้งนี้ เรายังยืนยันอย่างเดิม ยืนยันอย่างเดิมและยังเน้นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มีความรู้มีวิสัยทัศน์มีความตั้งใจจริง เราให้ความสำคัญกับการ คัดเลือกผู้สมัคร เขตทุกเขตทั้งกรุงเทพมหานครและทั่วประเทศอย่างจริงจัง เราจึงเชื่อมั่นว่า นี่คือสาเหตุ ที่ทำให้พรรคเพื่อไทยได้รับการสนับสนุนต้อนรับจากประชาชนทั่วประเทศมาตลอดและมั่นใจว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ประชาชนทั่วประเทศจะเลือกพรรคเพื่อไทยเข้าไปเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเอายศชนันวงศ์สวัสดิ์อาจารย์เชนเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ขอเสียงเฮดังๆให้กับท่านจาตุรนต์ฉายแสงค่ะ
เพื่อไทยทำได้ประเทศไทยทำได้พร้อมที่จะทำต่อไป ยกเครื่องประเทศ
สุดยอดจริงๆครับ